ปัจจัยแห่งความสำเร็จมันไม่ได้มีเพียงแค่การ optimize เนอะ
ใช่ครับ
คอนเทนต์ที่เรายิงก็มีส่วนสำคัญในการที่มันทำให้มันประสบความสำเร็จ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโต๊ะสุกี้ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวสุด exclusive ของธุรกิจออนไลน์ บนโต๊ะสุกี้ รายการวาไรตี้ครบทุกรสชาติครับผม วันนี้ยินดีต้อนรับมากๆนะครับกับทีมของคนที่ยิงโฆษณานะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่เราได้แบบเล่าสู่กันฟังแล้วกันของเคสที่เราได้แบบทำการยิงโฆษณาหรือทำการตลาดเนี่ยครับแล้วเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ
ครับ
อยากจะให้มาแชร์ให้กับพี่ๆน้องๆนะครับที่คอยติดตามรายการโต๊ะสุกี้ของเรานะครับ เพราะจริงเรื่องราวของการยิงโฆษณา มันจะเป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับดูตัวเลขดู stat นู่นนี่นั่น
ใช่ครับ
แต่จริงปัจจัยแห่งความสำเร็จมันไม่ได้มีเพียงแค่การ optimize เนอะ
ใช่ครับ
คอนเทนต์ที่เรายิงก็มีส่วนสำคัญในการที่มันทำให้มันประสบความสำเร็จ อยากจะให้แชร์เรื่องราวนิดนึงว่า เคยมีเคสไหนไหมที่รู้สึกว่าโอ้โหแม่งครีเอทีฟจังวะ รู้สึกว่าดีกับการยิงโฆษณานี้มากๆเลย แล้วมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังครับ
ได้ครับ ขอแนะนำตัวก่อนครับ ผมชื่อเติ้ลนะครับ อยู่ Digital Marketing นะครับ Success Case เนี่ยที่จะพูดเนี่ยต้องเกริ่นก่อนนะครับ คือลูกค้าเขาทำเกี่ยวกับอาหารเสริมนะครับ ขายผ่านทางทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์นะครับ แล้วก็สินค้าเนี่ยเขาเป็นอาหารเสริม แล้วก็จะแบ่งออกไปเป็น product คือช่วยในการลดน้ำหนัก ไฟเบอร์ช่วยการขับถ่าย แล้วก็ช่วยในการนอนหลับนะครับ ซึ่ง product ก็อย่างที่บอกไปก็คืออาหารเสริม ซึ่งก็อย่างที่เรารู้อยู่เนาะว่าคู่แข่งเนี่ยมากมายมหาศาลในตลาดยุคนี้
อืม
เพราะฉะนั้นมาแบบทำยิง
อืม
ad กันแบบทั่วๆไปอะครับ
สวยๆ
สวยๆมาตรฐานรูปนางแบบน่ารักน่ารัก
ad สวยๆ Shutterstock
ใช่ คือมันก็เกิดยอดนั่นแหละ แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบพุ่งทะลุอะไรมากมาย เพราะอย่าลืมว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวเนาะที่ยิง
อืม
ad ไหนๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นจุดแตกต่างที่เราจะทำให้เราแบบดูเด่นกว่าคู่แข่งก็คืออยู่ที่ Creative โพสนั่นเองครับ
ครับ เคสนี้มันมีเรื่องราวที่โด่งดังนะคือมัน่มีแบบคำคำหนึ่งอ่ะหรือคอนเทนต์หนึ่งแล้วกัน
ใช
เรียกว่าคอนเทนต์หนึ่งแล้วกัน ที่เติ้ลน่าจะเป็นคนยิง ad นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีนักข่าวชื่อดัง
ช่องหนึ่ง
นำเอาไปแชร์ต่อ โดยพาดหัวข่าวว่าที่สุดของความโฆษณา
ใช่ครับ
สุดยอดมากเล่าให้ฟังหน่อย
รู้สึกว่าโพสต์นั้นเนี่ยยอดออร์แกนิกอะครับถ้ายอดแชร์ก็อยู่ที่ประมาณพันหรือหมื่น แต่ว่ายอดไลค์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งคอมเมนต์ก็ประมาณหลักหมื่น
อืม
โดยที่แบบเราไม่ได้จ้างเขาเลย หรือว่าแบบเอาให้เขาไปโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็เอาแชร์เขาเอง
ทีมงานเขาเห็นเอง แล้วเขารู้สึกประทับใจมันเอง
ครับ รู้สึกว่าเพจนั้นเขาน่าจะเล่นเองด้วยซ้ำใช่เขาทำเอง
ทำเองด้วยป่ะอ๋อ
แต่ผมไม่แน่ใจว่า
นักข่าวชื่อดังที่ทำเอง
ใช่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะมีทีมงานหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่ถ้าเขาชอบเขาน่าจะเป็นคนลงเองมากกว่าครับ
ช่วยหรือเปล่า เพราะนั้นก็คือได้แบบว่าแฮชแท็กเลยนะครับว่าที่สุดของคำโฆษณา
ครับ
โดยที่เขาก็จะบอกเองว่าเขาไม่ได้รับจ้างมานะ
ใช่ เขาไม่จ้างอยู่แล้วถ้าเราตามเพจเขาจะรู้เลยว่าเขาไม่จ้างไม่รับรีวิวอะไรอย่างเท่ากับว่าเหมือนแบบเราได้โปรโมทไปฟรีๆอะฮะโดยที่แบบไม่ต้องเสียเงินไปเลย
ดีดีครับดีครับเคสนี้ก็ถือว่าเป็นเคสที่ดีนะแล้วก็สนุกสนานกับการทำงาน
ครับ ใช่ครับ ก็กลับไปที่ลูกค้าเจ้านี้ก่อนละกันก็คือจุดแตกต่างทำให้เขาโดดเด่นนะครับคือเขาไม่ได้มาแบบแนวสวยๆแบบมาตรฐานภาพทำภาพสวยๆกราฟิกสวยๆอะไรทำนองนั้นเขาจะมาแนวโทนตลกเน้นความตลกโบ๊ะบ๊ะโบ๊ะบ๊ะอย่างเงี้ยครับ
สนุกสนาน
ใช่สนุกสนานแล้วก็ใช้คำหยาบได้นิดนึงแต่ว่าไม่ใช่แบบตืดตืดตืดหรือแบบตัวเงินตัวทองอะไรอย่างนั้นนะฮะคือจะเป็นคำหยาบที่แบบเราไม่คิดว่าแบบมันจะใช้คำนี้ในโฆษณาแบบประจำแบรนด์ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะส่วนใหญ่อะ
อืม อืม
แบรนด์ทั่วๆไปอะครับส่วนใหญ่เขาจะ keep look เนาะว่าแบบ
อ่า สวยงาม
สวยงามสุภาพอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่กับเขาสักเท่าไหร่คือเขาจะเน้นเป็นความแบบตลก
อืม เคสเนี้ยครับเขาน่าจะมองว่าให้กลุ่มลูกค้าเขาเป็นใคร
ครับ
แล้วเขาก็ดูว่า insight ของกลุ่มลูกค้าเขาน่าจะชอบประมาณไหนตลกแบบไหนฮาฮาแบบไหนแล้วเขาก็เอาตรงนั้นมาสร้างเป็นคอนเทนต์
ใช่ครับ
แล้วก็ยิงโฆษณาเข้าไปถึงอันนี้จริงๆนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องโต๊ะสุกี้สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เลยนะครับ จริงๆ เมื่อกี้เราก็คุยกันไปนะในเชิงแต่เมื่อกี้เป็นลูกค้าที่ขายทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะ
ครับ
อันนี้พี่ก็อยากจะลดไซส์ลงมานิดนึงเมื่อกี้อาจจะไซส์ที่มันใหญ่นิดนึงอยากจะให้น้องเมย์เล่าเกี่ยวกับเคสอื่นๆบ้างที่แบบอาจจะเป็น
ค่ะ
SME หน่อยแล้วเขามีกลยุทธ์ทำลูกค้ายังไงยิง ad ยังไงทำให้เขาสามารถมี Return on Investment หรือ ROI ที่ดีนะครับกับการทำธุรกิจของเขาได้
สวัสดีค่ะเมษานะคะจากทีมฟิวค่ะก็ลูกค้าที่ดูแลอยู่ตอนนี้นะคะก็เป็นแบรนด์สกินแคร์ค่ะก็คือแบบขายครีมซองนั่นเองค่ะทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะอาจจะเป็นแบบในรูปแบบบริษัทแบบระดับ SME ค่ะโดยการยิง ad ของเราเนี่ยค่ะก็เราใช้เทคนิคการแบบ segment tactic ค่ะก็คือเหมือนเราอะค่ะจะโฟกัสตรงกลุ่มลูกค้าค่ะที่เหมือนเป็นผู้ซื้อหลักของแบรนด์ก่อนค่ะในตอนแรกนะคะก็คือกลุ่มแบบคนสาวโรงงานทั่วไปค่ะแล้วก็ถ้าเรารู้แล้วค่ะว่ากลุ่มเขาคือใครอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีการเหมือนเจาะไปยังพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมายค่ะในของแบรนด์นั้นๆค่ะว่ากลุ่มสาวโรงงานมีพฤติกรรมชอบทำอะไรชอบกินอาหารแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะโฟกัสไปให้ตรงกลุ่มมากขึ้นค่ะก็ประกอบกับคอนเทนต์ที่ทางแบรนด์เนี่ยค่ะผลิตมาก็เลยทำให้ ROI หรือว่า ROAS ของลูกค้าเนี่ยค่ะพุ่งสูงขึ้นเนื่องจากเรามีครีเอทีฟที่ตรงแล้วก็เป้าหมายที่ค่อนข้างตรงกลุ่มค่ะ
ก็แสดงว่าจริงๆของที่น้องเมย์กำลังจะเล่าให้ฟังก็คือสำหรับเคส SME ก็ทำได้นะครับก็คือเราเหมือนเจาะกลุ่มที่เป็นฐานหลักของเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ค่อยๆขยายเรามองว่าจริงๆเป็นสาวโรงงานสาวโรงงานชอบอะไร
ใช
ชอบเพ่ลงแนวระเบียบวาทศิลป์
อ่า
จะชอบอาหารอาจจะเป็นยำยั่วซั่วอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ค่ะ
ก็คือเอาจากกลุ่มที่เป็นกลุ่ม target เขาค่อยๆดูไลฟ์สไตล์แล้วก็เสิร์ฟคอนเทนต์ไปให้เขานั่นเอง
ใช่ ใช่ ใช่เลยค่ะ
แล้วนอกจากนั้นคือน้องเมย์กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วพอเราเสิร์ฟ ฐานกลุ่มนี้แล้วอ่ะเราค่อยๆขยับขยายทำ segment อันนี้เป็นเหมือนกลุ่มที่หนึ่งที่เราพยายามรักษามันไว้ทำมันไว้แล้วเราก็ค่อยไปขยายไปขยับกลุ่ม
ใช
ไปทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นไปที่กลุ่มที่2
่ ใช่ค่ะ
อะไรอย่างนี้อาจจะเป็นกลุ่มคนทำงานในเมืองมาก่ขึ้นอย่างนี้ก็เคยทำเป็น
ใช
segment แบ่งกลุ่มแบ่งกลุ่มแล้วค่อยๆโตคือรักษาฐานเอาไว้แล้วก็ค่อยไปตีเพิ่มขึ้น
ใช่ ขยายใช่ค่ะ
ขยายเพิ่มขึ้น
ค่ะเพื่อทำให้แบบยอดมันเติบโตเป็น step มากยิ่งขึ้นค่ะ
อืมอันนี้ก็ดีนะครับผมว่าผู้ฟังนะครับหรือทุกคนนะครับที่เป็น SME หรือจริงๆใช้ได้หมดนะผมว่าสำหรับ segment tactic อะครับคือส่วนใหญ่ข้อจุดตายสำหรับทุกคนเลยนะน้องเมย์พี่เชื่อว่าทุกคนอ่ะชอบไปตีคู่แข่ง เวลาทำตลาดนะส่วนใหญ่จะบอกว่าเฮ้ยขอไปแย่งคู่แข่งมาเท่านี้แย่ง
อืม
market share มาเท่านี้เท่านี้เท่านี้เพื่อที่จะเติบโต แต่จริงๆจุดตายนะครับสุดสำคัญก็คือ คุณต้องรักษาลูกค้าเดิมให้ได้
ใช่เลยค่ะ
สิ่งที่น้องเมย์พูดเมื่อกี้ก็คือเราก็ยังใช้ Optimize Ad ในการที่ดูแลกลุ่มฐานลูกค้าเดิมแล้วเราก็แยกงบแยกส่วนสำหรับการที่เราไปตีลูกค้าใหม่นะครับเพราะนั้นแล้วเวลาเราจะเติบโตได้เราต้องรักษาฐานลูกค้าเดิมไว้แล้วเราก็มีลูกค้าใหม่เพิ่มเข้ามาแล้วมันจะกลายเป็น step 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 ขึ้นเรื่อยๆธุรกิจของคุณถึงจะยอดขึ้นนะครับ เรื่องราวกับธุรกิจที่มันเป็นลักษณะมีความแบบเฉพาะสุดๆเลยมันเอามายิงโฆษณาได้ไหมแล้วมันยิงแล้วเป็นยังไงแล้วอย่างตัวคนที่เราเป็นยิง ad เราจะต้องเตรียมตัวยังไงไหมที่แบบบางเรื่องนี่คือมันเป็น specialist มากๆเราไม่มีความรู้ไงแล้วเราจะทำไง
ก็มีอยู่เคสนึงนะครับลูกค้าเป็นหมอนะครับแล้วก็เปิดคลินิกรักษาภาวะมีบุตรยากนะครับของเจ้าเจ้าหนึ่ง
ผมก็เลยไปปรึกษามาเฮ้ยไม่ใช่
ผมยังหนุ่มยังแน่นอยู่ครับพี่น้ำยายังดีอยู่
โอเคโอเค
ก็จากที่ได้ทำงานร่วมมาเจ้านี้ก็น่าจะประมาณเกือบ2 ปีแล้วครับก็ทำ
ครับ
ROAS เนี่ยก็ได้อยู่ที่ประมาณ10หรือบางทีก็12นะฮะ
12เท่า
ครับ
ไม่ใช่10%หรือ12%ไม่ใช่นะ 12 เท่าเออโอเค
ไม่ใช่ครับ 10ถึง 12 เท่า
โอเค
ครับก็ประมาณว่าใช้งบ spend ไปประมาณ1,000ก็ได้กลับมาประมาณ 10,000 ถึง 12,000 นะครับอันนี้ก็
โอ้โห
ROAS เนี่ยมันก็ยังไม่รวมหักต้นทุนนู่นนี่นั่นเนาะเป็นแค่หักแค่ต้นทุน
ครับ
ad อย่างเดียวแต่ก็ได้กำไรมหาศาลอยู่นะครับ
ดีครับ
ผมอยากจะพูดคุยในเรื่องของความเป็น specialist ในเรื่องที่แบบเรากำลังทำหรือเรากำลังเปิด
อืม
product อยู่นะครับคือเดี๋ยวนี้คนน่ะเปิดทำธุรกิจออนไลน์กันมากขึ้นไม่ว่าจะขายของหรือว่าเปิดบริการ
อืม อืม
ต่างๆแต่ทีเนี้ย เนื่องจากว่าคู่แข่งอะเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรหรือจะเป็นบริการใดๆก็เถอะมันไม่ได้ง่ายเหมือนแบบ3ปี5ปีที่แล้วที่แบบคนทำธุรกิจโอเคมันอาจจะยังน้อยกว่านี้นิดนึงแต่ปัญหาคือการยิง
อืม อืม
ad อะเมื่อก่อน3ปี5ปีที่แล้วอะคนยิง ad อะน้อยกว่านี้มากๆอัลกอริทึมมันก็ยังไม่ได้ยากขนาดนี้
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยคือถ้าเราไปหาของมาขายกันอย่างเดียวอะโอกาสที่จะขายได้อะยากมากอย่างที่บอกไปว่าคนขายเยอะแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาก็ตัดราคากันอย่างบ้าคลั่งเนาะเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าอยากให้ไปทางในแง่ของที่ว่ามีความเป็น
อืม อืม
Specialist หรือรู้เกี่ยวกับสินค้าหรือ Product ในเรื่องนั้นให้มากขึ้นให้รู้เลยแบบเราคุยกับคนที่เขาทักมาทางเพจเนี่ยให้เขารู้เลยว่าแอดมินคนเนี้ยมันรู้จริงมันตัวจริง
ตัวจริงว่ะตัวจริงเออ
อืมครับ
ที่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีนะคือเติ้ลกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วโฆษณาที่เรายิงโฆษณากันอยู่ตอนนี้ครับคือทุกคนเนี่ยจะเน้นขายในสิ่งที่แดงเถือกตลาดแดงขายชนกันฟันราคานู่นนี่นั่นแต่สิ่งที่เติ้ลกำลังบอกเมื่อกี้ครับเคสที่ประสบความสำเร็จในการยิงโฆษณาของเติ้ลที่เติ้ลบอกก็คือมันเป็น specialist หรือมันเป็นตลาดเฉพาะลองดูครับสินค้าที่มีความต้องการเฉพาะมีตลาดเฉพาะเนี่ยสามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลเมื่อกี้10ถึง12 เท่าเลยนะเพราะฉะนั้นจริง SME ครับลองหาดูครับอะไรที่เป็นช่องว่างหรือเป็นเรียกว่าน่านน้ำสีฟ้า Blue Ocean นะครับเราจะไปอยู่ที่ Red Ocean อย่างเดียวมันจะทำให้คุณสามารถทำกำไรได้มากขึ้นนะครับแล้วสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจได้เลยอันนี้คือสิ่งที่เติ้ลพยายามจะสื่อสารออกมา
ใช่ครับเสริมนิดนึงจากที่แบบถ้าเป็นแบบขายสินค้าปกติของผมยกอย่างเสื้อผ้าเนาะคือลูกค้าทักมาทางเพจเราก็ส่งเป็นแบบข้อความอัตโนมัติส่งไปให้เขาแล้วก็เจอแต่คำว่าสนใจสนใจ
อืม
เราลองเปลี่ยนเป็นบริการหรือสินค้าอย่างอื่นไหมที่เป็นแบบเราจะสามารถขายความเป็น specialist หรือส่งรายละเอียดได้มากกว่านั้นเช่นอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปว่าลูกค้าเป็นเกี่ยวกับแนะนำการมีบุตรยากใช่ไหมฮะ pattern การตอบคำถามของเขาเนี่ยเขาถามก่อนเลยว่าคนที่ทักมาเนี่ยอายุเท่าไหร่
อืม
ประจำเดือนมาปกติไหมมีปัญหาเรื่องของประจำเดือนหรือเปล่า
อันนี้คือเติ้ลไปตามอ่านตลอดไม่ได้ยิงโฆษณาอย่างเดียวอ่านแชทด้วย
ใช่ ศึกษาไว้
ใช่ครับ
ศึกษาไว้
ก็ขออนุญาตลูกค้าเข้าไปดูนิดนึง
<laughs> จะได้รู้
<laughs> ครับ
insight ได้รู้ insight
ใช่มันจะเกิดการตอบโต้ระหว่างคนขายกับคนซื้อนะฮะซึ่งมันจะทำให้ดูมีแบบเกิด
ครับ
potential ในการขายมากกว่าที่แบบสินค้าอื่น
เผื่อเป็นเคสทำให้เราได้ฉุกคิดเนอะสำหรับผู้ที่ติดตามเราอยู่นะครับรายการโต๊ะสุกี้เรามีเคสดีๆมาเล่าให้ฟังกันเสมอนะครับอยากให้ น้องเมย์ขิงกลับบ้างนะครับเมื่อกี้ขิงมาแล้วเราเอาขามาสู้ว่าเฮ้ยเคสไหนที่แบบโหแม่งเมื่อกี้เขาพูด10ถึง12เท่าเราอย่าไปยอมเราเอาเคสมาสู้บ้างพี่รู้ว่าน้องเมย์มีเคสที่ดีและดังอยู่
ได้เลยค่ะ ได้ เคสของเมย์อะค่ะก็จะเหมือนเป็นขนมทานเล่นช็อกโกแลตค่ะจากประเทศญี่ปุ่นนะคะนำเข้ามาขายในเซเว่นค่ะจากที่ทราบมาค่ะก็ทางเมย์อะค่ะเขาแจ้งว่าอาจจะใช้งบประมาณไปแค่1เดือนค่ะแต่ว่าสามารถทำยอดขายได้ทะลุเป้าที่เขาวางไว้ถึง3เดือนแล้วค่ะ
โอ้โห
เป็นไงคะพี่เติ้ล
ขิงมาขามาเลย
<laughs> เป็นไงคะ
คือประเด็นคือแสดงว่าของน้องเมย์กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วงบประมาณสมมติมี100 บาท
ใช่ค่ะ
เราแบ่งเป็น3เดือนอย่างเช่น4 3 3 40 30 30น้องเมย์ใช้ไปแค่40เพื่อที่จะสร้างยอดขาย100แต่สามารถทำให้ยอดขายทะลุ3เดือนไปแล้ว
ใช่ค่ะ
สำหรับที่ขายในเซเว่น
ใช่
โหสุดยอดมากๆนี่สู้เขาไหมครับ
ค่ะ
อ๋อไม่จำเป็นต้องสู้หรอกครับเพราะว่าก็อยู่ทีมเดียวกันเนาะ
อันนี้เขามีชื่อเล่นนะเหมือนเขาจ้าง ศากยมุนีมาด้วยนะขนมนี้
อ่าใช่ค่ะเราแบบมีเทพเป็นแบบพรีเซนเตอร์ค่ะ
ขนมเทพ ก็เป็นเรื่องราวดีๆครับที่ทีมงานเนอะเราได้ทำให้กับลูกค้าแล้วรู้สึกว่าแบบเขาประหยัดงบไปได้เยอะนะ
ใช
เมื่อกี้คือที่เราคุยกันนะอย่างเช่นว่าเราใช้แค่เดือนเดียวมันก็แค่1
่
ใน 3แต่เขาประหยัดงบในการที่เดิมที่ต้องใช้เพื่อสร้างยอดขายเท่านั้นเขาวาง budget ไว้เท่านั้นแต่จริงคือมันประหยัดงบไปทั้ง2 ใน 3
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับที่ผมว่า ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ครับคืออย่างเคสนี้คือมันน่าจะเป็นเรื่องราวที่ตรงกลุ่มตรงจริตตรงเป้าหมายนะครับ
ใช่ครับ
ใช่
อย่างเรื่องมังงะก็เป็นเรื่องของญี่ปุ่นขนมนี้ก็เป็นขนมของญี่ปุ่น
ใช่แล้วอย่าลืมว่าช็อกโกแลตบาร์เนี่ยถ้าเราพูดกันตามความจริงแล้วในเซเว่นหรือซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะฮะสินค้าตัวนี้
แล้วอันนี้คือมาราคาก็อาจจะสูงกว่า
ปกติ
ปกติของคนไทยด้วยซ้ำ
ใช่แล้วแบบมาใหม่ด้วย
ถึงแม้ว่ามันจะถูกมันอาจจะถูกกว่าญี่ปุ่นหมายความว่าถูกกว่าร้านค้าของญี่ปุ่น
ใช่ครับแต่พอเข้ามาเข้าไทยก็สูงกว่าแบบพวกยี่ห้อตลาด
แต่มันก็
นิดนึงสูงนิดนึง
สูงกว่ายี่ห้อตลาดนิดนึงแต่สามารถทำสถิติทำให้ยอดขายจาก3เดือนจบภายในเดือนเดียวได้ ก็เป็นเคสที่ผมว่าเขาเรียกว่าถูกจริตตรงกลุ่มนะครับแล้วก็ยิงโฆษณาได้ดีด้วย
ใช่ค่ะ
น้องเมย์บอกอย่าลืมหนูชมหนูนะครับ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องราวเหล่านี้ครับจริงๆถ้าสังเกตเห็นนะที่เราคุยกันในหลายๆเคสที่ผ่านมาโฆษณามันก็เป็นส่วนหนึ่งเนอะถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะครับแต่มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับมันอาจจะประมาณสัก 30-40% แต่จริงๆแล้วสังเกตดีๆครับคือน้องๆเนี่ยทำทุกเคสนะครับตั้งใจหมดนะครับแต่มันก็จะมีบางเคสที่ประสบความสำเร็จซึ่งเคสที่ประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนใหญ่จะวัดกันที่คอนเทนต์ครีเอทีฟกลุ่ม target ตรงกลุ่มไหมที่เราเล่ากันทั้งหมด 4-5 เคสทั้งหมดเนี่ยครับมันอยู่ที่เรื่องราวเหล่านี้ทั้งนั้นนะครับเพราะนั้นแล้วนะครับอยากให้ผู้ฟังนะครับหรือผู้ติดตามรายการโต๊ะสุกี้ของเรานะครับได้เก็บเรื่องราวเหล่านี้นะครับเอาไปคิดเอาไปใช้เอาไปปรับยุกต์ปรับปรุงใช้กับธุรกิจตัวเองนะครับแล้วผมเชื่อว่าธุรกิจของทุกท่านนะครับสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับเติ้ลแล้วก็น้องเมย์มากๆนะครับเราสำหรับผู้ติดตามทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe รายการโต๊ะสุกี้ของเราด้วยนะครับเราจะได้มีคอนเทนต์ดีๆนะครับมาเล่าให้สู่กันฟังอย่างสม่ำเสมอนะครับวันนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซีซั่น2ซีซั่น2
<laughs>